เต้าฮวยมะพร้าวอ่อน สูตรเด็ดในตำนาน อร่อย หอม หวานละมุนสุดๆ สูตรตัวเต้าฮวยตามนี้เลยจ้านำผงวุ้นมาใส่น้ำลงไป แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำ 10-20 นาที ผงวุ้นป้าจะใช้ของนางเงือก AA ตัวนี้นะจ๊ะ หลังแช่ผงวุ้นให้นำขึ้นตั้งไฟ คนคนคนจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมด ย้ำว่าจะต้องเดือดและผงวุ้นละลายหมด ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเจอปัญหาว่าตัวเต้าฮวยไม่ยอมเซ็ตตัวถัดมาใส่น้ำตาลทราย น้ำมะพร้าว แล้วก็เนื้อมะพร้าวลงไป คนคนคนจนกระทั่งเดือดและน้ำตาลละลายหมด ยกลงจากเตา แล้วก็คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมอุ่น ส่วนผสมควรจะต้องมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 65 องศาเซลเซียสนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อเทอร์โมมิเตอร์มาติดบ้านไว้เมื่ออุณหภูมิได้ที่แล้วเท ริชส์ นอนแดรี่ ครีมเมอร์ ลงไป ริช นอนแดรี่ ครีมเมอร์ หน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนผสมตัวนี้สำคัญมากเขาจะช่วยให้เต้าฮวยของเราเนี่ยอร่อยละมุนมากโครมีขายร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปมีขาย
แมค
ถ้าใครหาซื้อไม่ได้มีพิกัดให้ในช่องคอมเมนต์เท
เท
ริช นอนแดรี่ ครีมเมอร์ ลงไปในส่วนผสมที่อุณหภูมิต่ำกว่า 65 องศาเซลเซียสแล้ว ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป ริช นอนแดรี่ ครีมเมอร์ เขาจะแตกตัวจ้าเมื่อใส่ลงไปแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันถัดมาเดี๋ยวมาตักตัวเต้าฮวยใส่ถ้วยนะคะ
เมื่อ
ตักเต้าฮวยใส่ถ้วยขนาด 6 ออนซ์ ขออภัยในความเย็นของฉลาก 1 ถ้วยจะใส่ตัวเต้าฮวยหนักประมาณ 80-83 กรัม ตักใส่ทั้งหมด 12 ถ้วย จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา 1 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัว ในระหว่างนี้มาทำน้ำราดเต้าฮวยนะจ๊ะ วิธีทำน้ำราดเต้าฮวยสูตรอยู่ด้านบนนะคะ นำวัตถุดิบทุกอย่างเทลงไปในหม้อยกเว้น ริช นอนแดรี่ ครีมเมอร์ ตั้งไฟคนคนคนต้มจนกระทั่งเดือด ยกลงจากเตา คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งอุ่นและอุณหภูมิต่ำกว่า 65 องศาเซลเซียส เท ริช นอนแดรี่ ครีมเมอร์ ลงไป คนให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท นำเต้าฮวยที่เซ็ตตัวดีแล้วออกมาจากตู้เย็น ตักน้ำราดเต้าฮวยที่เย็นสนิทแล้วราดลงไปด้านบน 1 ถ้วยใช้น้ำราดเต้าฮวยประมาณ 80-83 กรัม ปิดฝาเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ตลอดเวลาจะสามารถเก็บได้ 3-4 วัน ต้นทุนวัตถุดิบตามนี้ถ้าเป็นป้าป้าจะขายถ้วยละ 35 3 ถ้วยร้อย